ปล่อยเบิ่งโสมหน้าของ ยี่สิบแปด นักเตะทีมชาติลาวหุ่นบ่เกิน สิบเจ็ด ปี ที่ว่าที่ว่าสามารถถูกคัดเลือกก้าวเข้าสู่โค้งสุดท้ายของการคัดเลือกนักเตะทีมชาติลาวหุ่นบ่เกิน สิบเจ็ด ปี ที่ว่าเกมจะลุยรายการชิงแชมป์อาซีฮอบคัดเลือกนะก็จะเป็นรายการ เอ เอฟ ซี Asian Cup สองพันยี่สิบหก Qualifier เป็นฮอบคัดเลือกนะที่ว่าทีมชาติลาวก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม B เนี่ยร่วมกับทางเยเมน เกียร์กิสถานเจ้าภาพ กัมพูเชียกวมเลยกับปากีสถานนะก็น่าสนใจเนาะในกลุ่มเฮาเดี๋ยวเราไปเบิ่งยี่สิบแปดนักเตะที่ว่าถูกคัดเลือกกันก่อนนะซึ่งว่าต่อไปจะมีการคัดให้เหลือยี่สิบสามคนสุดท้าย เดี๋ยวไปเบิ่งโฉมหน้าของยี่สิบแปดนักเตะที่ว่าถูกคัดเลือกกันก่อนเริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูนะก็จะเป็นทางด้านจักรินทร์ไสยสอนจากสโมสรเอสลาไสยเพชรพุทธศรีจากสโมสรเอสลาจันทวีสอนสุพรรณจากสโมสรมัสด้าจีวีและสารคันทวีธงจากสโมสรทีวีบ่อแก้วนะกองหลังประกอบมีทางด้านวิสัยทัศน์นันทวงศ์จากสโมสรเอสลากิมูลกัญญาจากมัสด้าจีวีพิสิทธิ์อจากเลกินคอเลสที่ประเทศออสเตรเลียปรินเดชเพชรกุลจากสโมสร บี เอส Master พงศวรรค์บรรดากรจากสโมสรทีบีบ่อแก้วบุญทศักดิ์จันดาราจากสโมสรสร้างน้อยเวสวรรณวิไลพันธ์จากศูนย์ฝึกจำปีจำปาธัญบุตรไสเจริญจากสโมสรเอสลาอนุรักษ์สิงห์สว่างจากสโมสรทีวีบ่อแก้วไสพรพรหมใจจากสโมสรทีวีบ่อแก้วและแก้วไกรสอนไสยสารจากสโมสรเอสลากองกลางประกอบมีทางด้านจันทครอินทิสารจากสโมสรเอสลาอนุสิทธิ์ประดิษฐ์จากสโมสรมัสดาจีบีสวรรค์ไซมูลราชวงศ์จากสโมสรทีวีบ่อแก้วสุทธกรสุริจักรวงศาจากศูนย์ฝึกจำปีจำปาและญาณบุตรมุยพจันทร์จากศูนย์ฝึกจำปีจำปาส่วนกองหน้าประกอบมีทางด้านไสยสิทธิ์เคลือบภาพรจากสโมสรเอสลาอติยะอินทวงศ์จากสโมสรเอสลาสิทธิราชจันทมาลีจากสโมสรมัสดาจีบีโอดินศรีพานิชจากสโมสรทีวีบ่อแก้วสมคิดแก้วมณีวงศ์จากสโมสร บี เอส Master พุทธไตจันทลังสีจากสโมสรสร้างน้อยศรีสมบัติวิไลสอนจากศูนย์ฝึกจำปีจำปาและคนสุดท้ายพรหมสอนนิลาวงศ์จากสโมสรมาสเตอร์ซึ่งว่ายี่สิบแปดคนนี้ก็เป็นคนที่ว่าผ่านการคัดเลือกนะเพราะว่าก่อนนี้ก็มีสี่สิบสามคนที่ว่ามาคัดเลือกก็ตัดให้เหลืออยู่ยี่สิบแปดคนแต่ต่อไปเนาะจะไปเก็บตัวอยู่ที่ประเทศไทยนะก็จะมีการตัดตัวนักกีฬาให้เหลือยี่สิบสามคนสุดท้ายนะ ซึ่งว่าการไปเก็บตัวอยู่ที่ประเทศไทยจะเริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบเก้าตุลาหาเจ็ดพฤศจิกายนสองพันยี่สิบห้าเพื่อเป็นการเก็บความพร้อมของโฮมการแข่งขันบาเตะชิงแชมป์อาซีสองพันยี่สิบหกรอบคัดเลือกซึ่ง